ฮัลโหล สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ อยู่กับเคนที่ Gear Up ครับ วันนี้จะพาไปเจาะในรายละเอียดไฮไลท์ของ New Toyota Hilux Revo รุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะบอกข้อมูลตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงของตัวล่างหัวลากเลยนะครับ มาจนถึงตัว GR Sport รุ่น High แต่ละรุ่นนะครับ มีออปชันอะไรที่เพิ่มเข้ามาบ้าง รถรุ่นคันที่ผมซื้อไว้เนี่ย อย่าง Revo Prerunner ตัว Mid ขับสองนะครับ ได้ออปชันอะไรเพิ่มมาบ้างเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปบอกในรายละเอียดที่แตกต่างที่เพิ่มเข้ามาจาก model year สองพันยี่สิบ ก่อนที่จะไปชมรีวิวกันแบบเต็มๆในคลิปถัดไปนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด New Toyota Hilux Revo มีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่รุ่นหัวลากเลยนะครับ เปลี่ยนแปลงตรงไหนในรุ่นหัวลากนะครับ หรือว่าตัวที่เป็นตัวเตี้ยหัวลากเริ่มต้นเนี่ย ทาง Toyota ได้เพิ่มในด้านของตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด Turbo จี ดี Super Power เข้ามานะครับ โดยในตัวหัวลากนะครับ จะได้เครื่องยนต์ใหม่ จี ดี Super Power สองจุดแปด ลิตร ในรุ่น สอง ล้อ สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ทำงานจับคู่กับเกียร์แมนนวล หก สปีด เรียกได้ว่าออกมาเอาใจสำหรับคนที่ใช้ในงานโลจิสติก งานบรรทุกสัมภาระต่างๆด้วยนะครับ ถัดมาครับผมที่รุ่น Z Edition ตัวนี้เรามีรีวิวมาให้ชมกันด้วยในคลิปถัดๆไปนะครับ ตัว Z Edition จะเพิ่มในส่วนของไฟหน้า Bi-Beam แอล อี ดี ที่เปิดปิดอัตโนมัติเข้ามา ไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding โดยจะมีตั้งแต่ในรุ่น Mid ขึ้นไปนะครับ โดยตัวรถยังคงความเป็นซุ้มโป่งแบบ wide body เอาไว้เช่นเดิม ใครหลายๆคนที่บ่นรวมถึงตัวผมเองที่บอกว่า Z Edition ทำไมยังให้ไฟหน้าฮาโลเจนอยู่ ทั้งๆที่คู่แข่งอย่าง Isuzu D-Max เนี่ย ตัวเตี้ยเขาให้ไฟหน้า แอล อี ดี เท่ๆมาแล้ว ตอนนี้ครับ Z Edition ตัว Mid ขึ้นไป จะได้ไฟหน้าไฟท้าย แอล อี ดี เท่ๆมาแล้วนะครับ ส่วนรุ่น Prerunner ที่ทาง Toyota บอกว่าเนี่ยแหละ คือรุ่นอเนกประสงค์ยอดนิยมครับ ตอบโจทย์ความสะดวกสบาย คล้ายกับรถยนต์นั่งเนี่ย ก็จะเปลี่ยนดีไซน์นิดหน่อยนะครับ ก็คือตัวกระจังหน้าของเขาจะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าโครเมียม ไฟหน้า แอล อี ดี ปรับระดับออโต้และไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding จะมีมาให้ในทุกรุ่นย่อยแล้ว หลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับ ใน model year สองพันยี่สิบ เนี่ย จะได้ไฟหน้า แอล อี ดี และไฟท้าย แอล อี ดี Light Guiding ตั้งแต่ตัว Mid ขึ้นไปก็คือต้องจ่าย แปดแสน up เท่านั้น คุณถึงจะได้ไฟหน้าไฟท้ายเท่ๆครับ แต่ตอนนี้ตัวเริ่มต้นหรือว่าตัว Low เนี่ย ก็จะได้ไฟหน้า แอล อี ดี เพิ่มเข้ามาแล้วนะครับ ส่วนในตัว Mid ก็จะเพิ่มในด้านของเบาะหนัง แล้วก็บุหนังภายในห้องโดยสารครับ รวมถึงเบาะปรับไฟฟ้าในฝั่งของคนขับด้วย แต่ถ้าขยับมาเป็นตัว High ครับ ไม่ว่าจะเป็นขับ สอง ขับ สี่ หรือว่า Rocco จะเพิ่มในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัยเข้ามาครับ อย่างเช่น กล้องรอบคันสำหรับ Panoramic View หรือว่ากล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ระบบแจ้งเตือนวัตถุด้านหลังครับ Rear Cross Traffic Alert Blind Spot Monitoring ในด้านของระบบปรับอากาศก็จะเป็นระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone แยกซ้ายขวาตั้งแต่ตัวท็อปของ Prerunner ขึ้นไปจนถึง Rocco เลย และที่สำคัญครับมีการขยายระยะเวลารับประกันเป็น ห้า ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตร พร้อมฟรีค่าแรงบำรุงรักษา หนึ่งแสน กิโลเมตรแรก โดยรถทุกคันครับยังคงใช้เครื่องยนต์เดิมก็คือ ตัวเลือกของ สองจุดสี่ ลิตร ดีเซลเทอร์โบ ให้พละกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อน สอง ล้อและ สี่ ล้อ อีกตัวเลือกเครื่องยนต์หนึ่งครับ คือดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตร สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร ทำงานคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด มีให้เลือกทั้งขับเคลื่อน สอง ล้อ และ สี่ ล้อเช่นเดียวกัน ถัดมาที่ข้อมูลในรุ่นไฮไลท์อย่าง Toyota จี อาร์ Hi โฟร์ ขับ สี่ โดย Toyota Hilux Revo GR Sport สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จะเป็นรถในรหัส GR Sport รุ่นที่ สี่ ถัดจาก Toyota Corolla GR Sport Toyota Supra GR Sport และ Toyota Yaris GR Sport ที่นำมาจำหน่ายในประเทศไทย โดยรุ่น Hi โฟร์ แบบขับ สี่ นะครับ จะได้แรงบันดาลใจมาจากสนามแข่ง World Rally Championship หรือ ดับเบิลยู อาร์ ซี นั่นเอง ทำให้รถคันนี้จะมีสมรรถนะในการขับขี่ ออฟโรดที่ยอดเยี่ยมยิ่งขึ้นครับ ด้วยช่วงล่างใหม่ เฉพาะใน GR Sport เท่านั้น รวมถึงการเพิ่มในส่วนของโช้คอัพแบบ Monotube Shock Absorber เข้ามาที่ระบบการสะเทือนด้านหลังด้วย Toyota Hilux Revo GR Sport Double Cab รุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ เครื่องยนต์ สองจุดแปด เกียร์อัตโนมัติ จะมาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ครับ ที่เป็นดีไซน์ที่เท่มากๆ ดูบึกบึนขึ้นมากๆเลยครับ มีความเหมือนกับทาโคม่ามากยิ่งขึ้น และโลโก้ Toyota ที่กระจังหน้าจะหายไปนะครับ กลายเป็นฟอนต์คำว่า Toyota แทน และมีการซ่อนเซ็นเซอร์ต่างๆไว้ที่ด้านหน้าเหมือนเดิม ส่วนโป่งซุ้มล้อด้านข้างนะครับ ที่เป็นชุดแต่งเนี่ยก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกับในตัว Rocco อยู่ แต่ว่าจะมีสติกเกอร์แต่งที่เป็นสติกเกอร์แต่งเฉพาะในส่วนของ GR Sport เท่านั้น โดยชุดกระจังหน้าชุดตกแต่งในส่วนของไฟตัดหมอก ชุดตกแต่งซุ้มล้อ ตัวกระจกมองข้างแล้วก็ sport bar ด้านหลังที่เป็นสีดำเนี่ยจะเป็นสีดำในลักษณะที่เป็นดำเมทัลลิกทั้งหมดครับ และ sport bar ด้านหลังดีไซน์เท่ของเขาเนี่ยยังมีไฟส่องสว่างเข้ามาให้ด้วยนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งาน วงล้อจะเป็นวงล้อดีไซน์แบบ GR Sport เฉพาะในรุ่นนี้เท่านั้นครับ ดิสเบรกด้านหน้าพร้อมครีบระบายความร้อน มีปั๊มเบรกสีแดงพร้อมโลโก้ GR Sport ส่วนด้านหลังยังคงเป็นดรัมเบรกอยู่ ดีไซน์ภายในของตัวรถครับ จะเป็นเบาะหนังเดินตะเข็บสีแดง ผสมกับหนังกลับครับ ที่มีการเจาะรูโดยที่ด้านในของรูเนี่ยเราจะเห็นเป็นพื้นผิวสีแดงอยู่ด้านในนะครับ พร้อมด้วยงานปักโลโก้ GR Sport ที่พนักพิงศีรษะภายในห้องโดยสารจะตกแต่งด้วยโทนสีดำ ตัดด้วยชุดแต่งสีเงิน Smoke Silver แป้นเบรกแป้นคันเร่งเป็นแบบสปอร์ต มีโลโก้ GR Sport ครับ แฝงอยู่ในหลายๆจุด อย่างเช่นที่ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ พวงมาลัย ในหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ ที่เบาะนั่งและที่พรม และมีการติดตั้ง Paddle Shift ไว้ที่ด้านหลังพวงมาลัยในรถรุ่นนี้ด้วยครับ ระบบการสะเทือนของรถคันนี้นะครับ ด้านหน้าจะเป็นอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง ส่วนด้านหลังครับ อย่างที่บอกไปพิเศษที่สุดเลย เพราะว่า จะเป็นโช้คหลังแบบแหนบซ้อน พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลง โดยจะมีโช้คอัพ monotube shock absorber เพิ่มเข้ามาในรถคันนี้ที่จะทำให้สมรรถนะในการขับขี่ของมันยอดเยี่ยมมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนระบบความปลอดภัยในรถรุ่นนี้จะมีการเพิ่มในส่วนของเทคโนโลยีระบบ Pre-Collision System หรือระบบความปลอดภัยก่อนการชนเพิ่มเข้ามาครับ อย่างที่เราเห็นเซ็นเซอร์ที่อยู่ด้านบนของตัวโลโก้ Toyota ด้านหน้าของตัวรถครับ มีระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมหน่วงกลับ มี Dynamic Radar Cruise Control กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา หรือว่า Panoramic View Monitor พร้อม Guidance ครับ หรือว่าองศาการบังคับเลี้ยวของพวงมาลัยในขณะถอยจอด มี Blind Spot Monitoring เพิ่มเข้ามาให้ และมีระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ หรือว่า Rear Cross Traffic Alert ครับ ด้านระบบความปลอดภัยพื้นฐานนะครับ ก็จะครบครันเลยไม่ว่าจะเป็น เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ ระบบควบคุมการทรงตัว ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบควบคุมการส่ายของส่วนพ่วงท้าย ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ระบบป้องกันการออกตัวฉุกเฉิน ระบบควบคุมเฟืองท้าย ระบบควบคุมและปรับลดความเร็วอัตโนมัติ หรือ Radar Cruise Control ที่บอกไปแล้ว ถุงลมนิรภัยครับจะมีคู่หน้าและหัวเข่าคนขับ ด้านข้างและม่านด้านข้าง และจะมีอุปกรณ์ผ่อนแรงขณะเปิดปิดฝาท้ายทำให้เปิดปิดฝาท้ายได้เบามากกว่าเดิม เพราะอย่างที่รู้กันว่า Revo ถ้าไม่มีตัวอุปกรณ์ช่วยผ่อนแรงฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายของเขาโคตรหนักเลย และที่สำคัญกุญแจ smart key ของรถรุ่นนี้ครับ จะมีโลโก้พิเศษ GR Sport เพิ่มเข้ามา ส่วนอีกรุ่นหนึ่งครับก็คือ Toyota Hilux Revo GR Sport Low Floor ครับ ตัวเตี้ยขับ สอง เท่าที่ถามข้อมูลมานะครับ มันก็คือตัวเตี้ยตัวมิด เอามาทำเป็น GR Sport นั่นเองครับ โดย GR Sport ตัวเตี้ยขับ สอง หรือว่า GR Sport Low Floor คันนี้ จะได้แรงบันดาลใจมาจากสนามแข่ง Super จี ที ครับ สนามแข่งทางเรียบชื่อดังของภูมิภาคเอเชียของเรา โดยตัวรถครับ พอเขาให้ไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี Bi-Beam ไฟท้ายแบบ Light Guiding มาแบบนี้แล้ว บอกได้เลยว่าตัวเตี้ยเนี่ยโคตรสวยครับ สวยขึ้นเยอะมากจริงๆ โดย Toyota GR Sport รุ่น Low Floor นะครับ จะมีความเตี้ยที่เตี้ยกว่ารุ่นตัวเตี้ยปกติ หรือว่า Z Edition เนี่ยอยู่อีก ยี่สิบสาม มิลลิเมตรครับ โดยตัวรถครับจะมีระดับ ground clearance หรือว่าระยะจากพื้นถึงตัวรถเนี่ยต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ มิลลิเมตร ใช้เครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับ สองร้อยสี่ แรงม้า ห้าร้อย นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ หก สปีด พร้อม Sequential Shift และมี Paddle Shift ด้วย การตกแต่งในตัวรถนะครับ กระจังหน้าชุดแต่งในตำแหน่งที่ควรจะเป็นไฟตัดหมอก ตัวกระจกมองข้างเนี่ย ชิ้นที่เป็นสีดำทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นสีดำแบบเมทัลลิกที่จะแบบดำขลับดีจริงๆ พร้อมด้วยกันชนด้านหน้าและชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันครับ รวมถึงตัวชุดแต่งที่มาเสียบแทนบันไดปีนขึ้นฝาท้ายเนี่ย บอกได้เลยครับว่าสวยและเฟี้ยวมากๆ วงล้อของรถคันนี้จะเป็นวงล้อ GR Sport ขอบล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วครับ ที่ดีไซน์ดูซิ่งมาเลยครับ ดิสเบรกด้านหน้าพร้อมครีบระบายความร้อนเนี่ย จะมาพร้อมกับปั๊มเบรกที่เป็นคาลิเปอร์สีแดงพร้อมโลโก้ GR Sport ส่วนด้านหลังยังคงเป็นดรัมเบรก ภายในตกแต่งไปในโทนสีดำเดินตะเข็บสีแดงครับ ไม่ว่าจะเป็นที่พวงมาลัยหรือเบาะนั่ง ตัดกับชุดแต่งที่เป็นสีเงิน Silver Smoke เบาะนั่งเป็นเบาะหนังครับ ซึ่งดีไซน์ของเบาะนั่งเนี่ยจะแตกต่างไปจากตัว GR Sport รุ่น High Floor แต่ยังคงเป็นเบาะนั่งหุ้มหนังและหนังกลับ มีการเจาะรูให้เห็นพื้นสีแดงที่อยู่ด้านในนะครับ มีการเดินตะเข็บโลโก้ GR Sport เนี่ยไว้ที่พนักพิงศีรษะ มีโลโก้ GR Sport ที่พวงมาลัย ด้านในหน้าจอ Infotainment ด้านในหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ แต่กุญแจในรุ่น Low Floor เนี่ยจะเป็นแบบ Jackknife แล้วก็ไม่มีโลโก้ GR Sport แป้นเบรกแป้นคันเร่งเองก็เป็นแบบสปอร์ตนะครับ รุ่นนี้จะมีเฉพาะระบบขับเคลื่อน สอง ล้อเท่านั้น พวงมาลัยเองเนี่ยในรุ่น GR Sport ทั้ง สอง รุ่นจะมี Center Mark สีแดงอยู่ด้านบนของพวงมาลัยด้วยครับ ที่กระจกมองข้างสีดำในตัว GR Sport Low Floor นะครับ จะไม่มีในส่วนของไฟ Welcome Light และไม่มีการซ่อนกล้องเอาไว้นะครับ นั่นหมายความว่าเทคโนโลยีความปลอดภัยในตัว GR Sport Low Floor เนี่ยก็จะไม่ได้แตกต่างไปจากตัวเตี้ยรุ่นมาตรฐานนั่นเองครับ โดยใน Toyota Hilux Revo GR Sport Low Floor ขับ สอง จะมีระบบความปลอดภัยแค่ เอ บี เอส อี บี ดี โครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ คานเหล็กนิรภัยด้านข้าง และถุงลมนิรภัยคู่หน้าและหัวเข่าด้านคนขับเท่านั้น กระจกไฟฟ้าปรับขึ้นลงอัตโนมัติเนี่ยก็เฉพาะด้านคนขับนะครับ จะไม่เหมือนตัว High Floor ที่จะอัตโนมัติได้ทุกบาน ระบบปรับอากาศเองก็ยังเป็นระบบแบบหมุนมืออยู่นะครับ จะต่างจากตัว High Floor ที่เป็นระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา รวมถึงไม่มีแอร์ตอนหลัง ไม่มีช่องจ่ายไฟตอนหลัง ไม่มีช่องเก็บเอกสารด้านหลังเบาะ ไม่มีช่องจ่ายไฟ เอ ซี สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไม่มีระบบเตือนการโจรกรรม ไม่มีไฟตัดหมอกหน้า แล้วระบบความปลอดภัยพิเศษต่างๆที่เพิ่มเข้ามาในรุ่น GR Sport รุ่น High หรือว่าตัวท็อป หรือว่า Rocco ของ Toyota Hilux Revo ในรุ่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยตัว GR Sport ที่เป็น Low Floor ก็จะไม่มีครับ ว่าง่ายๆก็คือ รถคันนี้คือตัวเตี้ยแต่งพิเศษนั่นเอง แต่ช่วงล่างของรถคันนี้จะพิเศษนิดนึงครับ นอกจากที่มันจะเตี้ยกว่าตัวเตี้ยปกติของเขา ยังมาพร้อมกับระบบการสะเทือนด้านหน้าแบบอิสระปีกนกคู่พร้อมคอยล์สปริงและเหล็กกันโคลงที่ปรับแต่งมาเฉพาะในรุ่น GR Sport ครับ ด้านหลังจะเป็นแบบแหนบซ้อนพร้อมช็อคแอบซอฟเบอร์ที่ปรับแต่งมาเฉพาะรุ่น GR Sport Low Floor เช่นเดียวกัน ส่วนราคาจำหน่ายของ New Toyota Hilux Revo รุ่น Model Year สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้ให้ที่ด้านล่าง Description เลย ตามลงไปส่องกันได้ครับ และนี่ครับผมคือไฮไลท์สำคัญสำคัญทั้งหมดใน New Toyota Hilux Revo รุ่น Model Year สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตั้งแต่ตัวหัวลากจนถึงตัวท็อปใหม่ของเขาอย่าง GR Sport ที่อยากได้กระจังหน้าไปใส่รถของตัวเองกันเลยนะฮะ น่าเสียดายที่ไม่ได้มีโอกาสสอบถามในส่วนของ Product ทีมงานของ Toyota ว่ากระจังหน้าของเขาถ้าจะเปลี่ยนสับใส่ใน Model Year สองพันยี่สิบ เนี่ย ตัว GR Sport อยากได้กระจังหน้าแบบนี้ ทำได้ไหมต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่ เพราะว่าทีมงานเขาหนีกลับไปก่อนนะครับ ต้องขออภัยด้วย ไว้มีโอกาสจะหาข้อมูลมาให้ แล้วเดี๋ยวรีวิวของทั้ง GR Sport High Floor GR Sport Low Floor แล้วก็ Z Edition ใหม่ที่มาพร้อมชุดแต่งเลเซอร์เนี่ย จะตามมาภายในเร็วๆนี้แน่นอนครับ พบกันใหม่คลิปหน้ากดไลค์ Subscribe กันให้ด้วย สวัสดีครับ